จ่ายแล้วเมื่อกี้
ฟังมันหงดีเลย
มามาพี่กองกองนึงอยู่พี่
มันมีจังหวะ อ่าซับแออัดเต็มเลย เดี๋ยวจะไปหอบเดี๋ยวมาตอนนี้เอาไปจะไปหอบ ใส่มือหอบเอาบ่
อย่างหรอ ก็หอบยืดเดี๋ยวนี้นี่
นั่นหอบเรามันบ่มีอะไร
วางไว้
ทุกเต่าตัก
ตอนนี้วงต่อตาไปได้
แม่น
หาวงต่อไว้ครับ
ย่างก็เมื่อยไปแห้งเหรอ
ที่โรงพยาบาลค่าค่าค่าแต่ดูแลคนป่วยนะผมมีเวลาความสะอาด
แม่นกลับบ้านไปกลับบ้านมากก็เมื่อยแล้ว
ต้องให้คนอื่นวะ
แต่ว่าคุณก็บ่ค่อยหุกมันไหนดอกมันมีแต่เป็นอย่างเสริม เดี๋ยวยืมเพิ่น ยืมตักให้น่าจักหน่อยหน่อยก้อนหนึ่ง
กองไว้ กองไว้หน้าบ้านก็อองในน้องวะเนี่ย
แม่นอยู่
เขา
นี่รถ
น้ำนะครับน้ำเด้อ
รถมาแล้ว
ก็ได้น่าละไป
น้ำน้ำน้ำ
น้ำบ่เย็นเพิ่นบ่เอาดอก เพิ่นไปเอาน้ำเย็นดีกว่านั่นนะ
มันสิได้เบิดเบิด น้ำน้ำ
ครับวันนี้มากิน
ติ๊กต็อกว่ะ
<laughs> ไปทางไหนล่ะทีนี้ มุมฝุ่นตัว
ไปไป
ปูน
ต้นน้ำมัน
ย่างไปนี่ล่ะ
ไปทางไหน
หึ
เอิ้นมันมันเอิ้นไปทางไหน
พูดแล้ว พูด
มันช่วยไว้ท่าน
มึงก็ถามนี่ดิคนพอปลูกอยู่นี่ดิ
หนวดหรือสีหนวดหรือสี
ถามผู้จัดการ
นี่
บ่แม่นกล้วยไหม
กระเดดตัว
นี่
เพื่อนจ้า
เราก็เล่นกล้วยไหมต้นขายยังคนขายมันหูจักกำเลย
ปล่อยคนซื้อครับ มึงถามคน
มาจักแต่ไปรับเข้ามานะช่วงนี้
มากร่วม
ดอกไม้ป่าบ่ฮู้เด้
ไม่ยังไม่น้ำเหมือนเจ้า
กวาดไง ไปไงกวาดไปเรียกช้าข้าว
เดี๋ยวดิยังไม่ถึง
เอากวาดกวาดเอารถให้ตัวนี้นี่
กว่านี้แล้วนะ
ห่อเสียงหน้าห่อก็ ห่อไม่เย็น
ที่ยังจ้ะ ที่ตั้งเคยเฮ็ดน่ะที่ตั้งว่า
ไปไหนโทษจ้างจ้างคนมาเนี่ย
ไปแหน่ค่อยถึกด่า
เพราะว่าลูกบัวสิไปกินหัวเมื่อใดแล้วก็มาเมื่อเช้าเนี่ย
ผู้ใดก่อน
เพราะว่าลูกบัวเมื่อนี้เราอยู่อยู่มือเราที่ไปกระถินแล้วกระถิน ไฟแดงไฟแดง เฮียนใหม่นั่น
เขาไม่ได้ครับ
เรามาจ่ายเงินวันที่ห้า
อ๋อที่หา
เออเราถามว่าสิไปกินให้เมื่อใดมืออื่นแล้วสิบ่อยู่แล้วอ่ะ
บอกเป็นยังไงแล้วเมื่อเราไป
ลุง
ไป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 หลด หมอคิดให้ดอก
ได้หรือมันน่ะเปียก
ฮะ
ได้
วัดป่า เนี่ยลงซื้อ ลงซื้อใส่ล่ะ โอ้ยสวยดิ เอาซื้อมาลงเลยอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ฮะ